เกณฑ์วาสนาของคุณที่เข้ามาในช่วงนี้ มาดูกันว่าเกณฑ์วาสนาของคุณใน 7 วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง บีจะสุ่มไพ่นะคะ ไพ่ใบที่ 1 บีขอสุ่มไพ่ใบนี้ค่ะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ คิดแต่เรื่องเงิน เรื่องค่าใช้จ่าย และช่วงนี้นะคะ คุณเองก็โฟกัสไปในเรื่องของ การใช้ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ค่ะจริงๆแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาดี มีบุญบารมีนะคะ ช่วงนี้คิดหวังอะไรทำอะไรจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ และเรื่องการเงินที่คุณกังวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย ภาระหนี้สินต่างๆ หรือเอกสาร การทำธุรกรรมอะไรในช่วงนี้หรือติดต่อการทำธุรกรรมธนาคาร เดินเอกสาร ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ และช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะ รอบคอบ วางแผนการเงิน จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น และผ่านพ้น อุปสรรคต่างๆในเรื่องการเงินไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่พระโคนนทีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดทุกอย่างที่คุณหวังนะคะ อาจจะต้องรอคอยสักนิดนึง คุณเป็นคนที่มีความอดทน ต่อสู้ และ ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆมาได้มากมาย คุณต้องอดทนหน่อยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณกำลังรับผิดชอบ หรือแบกรับภาระอะไรเยอะมากมายเลย แต่คุณก็เป็นคนเก่งและมีความเพียรพยายาม สิ่งต่างๆที่คุณคิด สิ่งต่างที่คุณหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ การเงิน การเดินทาง สิ่งดีๆต่างๆ จะเข้ามาหาคุณหลังจากนี้นะคะ ภายใน 2 อาทิตย์ อย่างช้าก็ 2 เดือนค่ะ ขอให้คุณนะคะ คิดในสิ่งที่ดี เชื่อในสิ่งที่ดี และดึงดูดในสิ่งที่ดีด้วยค่ะ ไพ่พระโคนนทีคุณเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ความเข้มแข็งและความอดทนของคุณจะทำให้คุณ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค และจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาได้หลังจากนี้อย่างแน่นอนค่ะ ไพ่สรุปค่ะ บีขอไพ่ใบนี้ละกันเนาะ ไพ่เทพบุตรยุติธรรม วาสนาของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองดูแล ยิ่งคุณสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรม รักษาศีลห้า มากเท่าไหร่ ชีวิตของคุณดีขึ้นมากเท่านั้นค่ะ สังเกตไหมคะ ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์ปฏิบัติธรรม หรือสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้าน หรือทำความดี ตั้งจิตตั้งใจทำความดี สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความถูกต้อง รักความเที่ยงธรรม รักความยุติธรรมมากๆเลย ช่วงนี้คุณมีอะไรให้คิดให้ตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะคะ ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง และทำในสิ่งที่ถูกต้อง และผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวหลายอย่างที่คุณต้องทบทวนและตัดสินใจ ก็ขอให้คุณทบทวนและตัดสินใจในทางที่ถูกต้องนะคะ เพราะผลของมันก็คืออนาคตของคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ไม่ว่าคุณ